สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ผมพามาชมมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนะครับรุ่นหนึ่งที่ได้รับความสนอกสนใจจากเหล่า biker พอสมควรในงาน Motor Expo นั่นก็คือ Royal Enfield Classic 350 คันนี้ครับในระหว่างที่เพื่อนๆรับชมความเท่ความสวยของเจ้ารถคันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องราวสเปคคร่าวๆนะครับของรถคันนี้ไปพลางๆก่อนแล้วกันเนาะเครื่องยนต์นะครับอยู่ในพิกัด 349 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศก็คือรุ่นนี้ไม่มีหม้อน้ำนะครับตามสไตล์เขาเนาะ พละกำลังอยู่ที่ 20.2 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 27 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ก็เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้คลัตช์นะครับ 5 สปีดขับเคลื่อนด้วยโซ่นั่นเอง ล้อนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สไตล์นี้เนี่ยล้อหน้าเขาจะใหญ่กว่าล้อหลังครับ ล้อหน้าจะเป็นขอบ 19 นะครับ มาพร้อมกับยาง 100/90 ส่วนล้อหลังนั้นก็จะเป็นขอบ 18 มาพร้อมกับยาง 120/80 แต่ระบบเบรกนะครับทั้งหน้าและก็หลังนั้นก็เป็น ABS จานด้านหน้าก็จะขนาดใหญ่กว่าคือ 300 มิล ด้านหลังจาน 270 มิลครับ ความสูงของเบาะนะครับ 80.5 เซนถือว่าเป็นยังไงไม่สูงนะ แล้วก็จะมีน้ำหนักทั้งหมดโดยรวม 195 กิโลกรัมค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว อันนี้รวมน้ำมันแล้วนะ น้ำมันก็จุได้ 13 ลิตร ความสูงจากเครื่องนะครับไปจนถึงพื้นเนี่ย 17 เซนฮะ ผมไม่มีเสียงให้ฟังนะครับ แต่เคยแอบแวบไปดูนะครับ เห็นเขาสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเสียงจะหล่อจะใหญ่มากเลย คุณมีเงินไม่เกิน 150,000นะ ราคาคร่าวๆเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก140,000นะครับ ตีไว้ตัวเลขกลมๆเนี่ย คุณจะได้มอเตอร์ไซค์ขนาดพิกัด 350 คันนี้ไปนะครับ ปกติผมไม่ค่อยที่จะอินกับรถสไตล์นี้แนวนี้นะ แต่เห็นคันจริงนะครับ ต้องยอมรับว่า โอ้โห ตกหลุมรักเลยครับ มีเสน่ห์มากๆเลย สีสันโดดเด่นผมชอบสีที่เป็นบังโคลนหน้า แล้วก็เป็น ตรงถังนะครับที่ออกสีส้มๆแดงๆ แล้วก็ตัดด้วยเป็นสีเลสสีเงินเนี่ยโอ้โหมันเข้ากันมากครับ มาพร้อมกับเบาะ2ตอน จะทำเป็นแนวให้มันดูดันกว่านี้นะครับ สามารถที่จะถอดเบาะด้านหลังออกเนี่ยก็ได้เห็นหลายคนทำนะครับ ลองไปคล่อมดูในศูนย์ใกล้บ้านท่านฮะ